สวัสดีค่ะทุกคน เหตุเกิดจากเราอยากพาลูกไปดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง หาตั๋วเครื่องบินราคาถูกจนได้มาเจอกับ Emirates Airline สายการบิน Full Service ในราคาคนละ 5,000 บาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเป็นยังไง ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
ไปค่ะ
เนื่องจากเราได้ gate S111A นะคะ ซึ่งอยู่อีก terminal เราก็เลยจะนั่งรถไฟเพื่อข้ามไป terminal ใหม่กันค่ะ
ต้องนั่งรถไฟค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารกลางวันที่ Miracle Lounge กันก่อนขึ้นเครื่องนะคะ และโชคดีมาก ๆ เลยนะคะที่ gate S111A เนี่ยอยู่ด้านล่างของ Miracle Lounge เลย ออกจาก Lounge ก็เจอบันไดเลื่อนลงไปก็ถึงหน้า gate เลยค่ะ ซึ่ง Lounge เนี่ยพวกเราก็เข้าฟรีนะคะ โดยใช้สิทธิพิเศษจากบัตรเครดิต UOB Premier และได้คูปองฟรีจากการใช้จ่ายผ่านทาง trip.com ไปสำรวจกันดีกว่าค่ะ ว่า Lounge ใหม่ที่อาคารใหม่มีอะไรเสิร์ฟเราบ้าง
พี่เบิ้มของเรานะคะ อันนี้ก็พี่เบิ้มค่ะ
อิ่มแล้วลงมารอขึ้นเครื่องกันค่ะ
ไหนเขามีขายที่ไหนล่ะ มา
แวะรับแมคโดนัลด์ฟรี สิทธิพิเศษจากบัตรเครดิต UOB อีกแล้ว
Good afternoon, everyone. We would like to invite Zone 4 seat row number 40 to row 60 passengers to board. Thank you.
ไปเที่ยวไหม มากไหม มาก อ่ะ ให้พี่เขาค่ะ ทำให้พี่เขาลูก ถูกไหมอ่ะไปกับแม่ครับ เด็กๆมาหาแม่เราเป็นเด็ก ขอบคุณค่ะ ป้ากัน So ready.
Hello, good afternoon.
Yes, it's gonna be here in the first cabin for you.
Okay.
You can check the numbers up here.
Okay, thank you. Okay. กด play นี่ไงลูก play bowling loading loading โอ้ยล้างท่อเธอ ล้างท่ออ่ะ
บริเวณที่นั่งนะคะก็จะมีหน้าจอ มีจอยสติ๊กสำหรับเล่นเกม มีปลั๊ก USB ที่เสียบหูฟัง แล้วก็มีปลั๊กสำหรับเสียบ มีผ้าห่มนะคะ แล้วก็มีหูฟัง จะได้ทุกคนนะคะอันนี้ แล้วก็มีหมอนค่ะ ทุกที่นั่งจะได้เหมือนกันหมดนะคะ ส่วน legroom ค่ะ ก็มีพื้นที่ให้เหยียดขาได้พอสมควรเลยนะคะ
ต้อนรับของเราขอบพระคุณค่ะ
สมุดระบายสีครับ เดี๋ยวพอเครื่องขึ้นอุ้ยมีเกมด้วยนี่นะ เป็น puzzle game
นี่เอาสมุดระบายสีมาให้
นี่ไง
ไม่สามารถใช้ power bank บนเครื่องบิน หรือทำการชาร์จ power bank บนเครื่องบินได้ power bank ไว้บนที่เก็บของ
เมนู
โอ้มีของหวานด้วยนี่
But at Emirates, safety always comes first.
ชี้เป้านะทุกคน แถวที่ 45 ดีงามพระราม 8 อยู่หลังห้องนักบินใกล้กับบันไดทางขึ้นไป Business Class แล้วก็ได้หน้าต่าง2บานดูวิวจุกๆแบบนี้เลย
โอ้
บ้านเริ่มเล็กอะ
เราอยู่ไกลขึ้นเรา
จัดหมอนให้เข้าที่ตื่นมาจะได้ไม่ปวดคอ
ร้อนร้อน ไม่ร้อนเหรอ อาหารของพี่พามีโอ้โห น่าทานมากเลย Chicken and cheese หรือเปล่า ว้าว แล้วขนมมีอะไรมั่งคะ ช็อกโกแลตเหรอ เนยลูกเนยเอาไว้ทานกับขนมปัง แล้วก็อันนี้เป็น มายองเนสอะใช่ไหมอันนี้ใช่ชีสปะ
Mashed potato.
โอ้ เป็น mashed potato รสชาติดีไหมคะ โอ้โห ทานคำใหญ่เลยอ่ะ เหมือนเขารู้ว่ามีเด็กหิวอยู่ตรงนี้หนึ่งคน รีบเอามาให้ก่อนเลย <laughs> เอาส้อมมาจิ้มทานได้
เซเว่นอัพจากดูไบเลย
อาหารของผู้ใหญ่นะคะ วันนี้เป็นไก่ย่าง
For the coffee.
อะไรเหรอ
อืม ช็อกโกแลตน้องเอาว่าเปล่าช็อกโกแลตอ่ะ ดีเขาจะแบ่งให้เอาไหม น้ำส้มนี้อร่อยมาก ลูกขออันนี้เป็นถ้วยที่สี่
แม่คะ แม่ทำซอสได้
ไหน เนี่ยเหรอแล้วด้านอื่นอ่ะเฮ้ย
ใช่
ตั้งทำให้ทุกด้านเลยเหรอไอ้เก่งอ่ะว่าไงลูก
แต่ตอนนี้ดูเหมือนทะเลเลยแล้วไกลๆตอนนั้นเหมือนทะเล อ่ะ
เป็นก้อนเมฆลูกใหญ่น้องตั้งตอนนี้เราอยู่ที่ท้องฟ้าหรือว่าเป็นทะเลลูกจุดไหนนะ
ทะเล
เอ้ยท้องฟ้า
เปล่าไม่ทะเล
แม่ยังเห็นเป็นท้องฟ้าอยู่
ทะเล
โอ้ยน่าเครียดเลยอ่ะเห็นไหมเนี่ย
นะคะ
เด็กๆ
5:24
เด็กๆควรร้องไห้เพราะว่าเด็กๆปวด
แล้วว่าเหรอ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องกลืนน้ำลาย ตอนเด็กๆไม่เห็นเป็นเลย
เกือบ เพราะตอนเด็กๆก็แต่ยังเป็นเด็กไงแล้วตอนเด็กๆตังก็กรี๊ดเต็มมือ
ร้องไห้เลยใช่ไหมตอนนี้หนูเป็นเด็ก ต้องกลืนน้ำลายด้วยนะอมน้ำลายแล้วก็กลืนน้ำลายนะคะ
นี่ตรงนี้นี่ นี่จอนี้นี่รถกับตัน
อ๋อ
สนุกจังเลย
โอ้โห ฟินมาก สนุกไหมเนี่ย อันนี้กลัวหรือสนุกครับ โอ้สุดยอด
เขายังจอดไม่เสร็จเลยเขาจอดนานจริง
เป็นไงคะดีไหมลูก เครื่องบินลงหรือเครื่องบินขึ้นอันไหนสนุกกว่ากัน
ถ้ามันลง
เหรอ เรานี่มันชอบผาดโผนจริงๆ
โอ้ สนามบินเขาใหญ่ไหมตัง
ถึงแล้วค่ะ แอบส่องห้องนักบินก่อนจะออกจากประตูเครื่องนะคะ ที่ฮ่องกงเราต้องลงบันไดเลื่อน แล้วก็ไปขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไป terminal หลักแล้วก็ไปรับกระเป๋ากันค่ะ จุดรับกระเป๋าคนไม่เยอะนะคะ ยืนรอกันสบายๆเลย
พบคนดื้อหนึ่งอัตรา
แต่ไม่ดื้อ แม่ดูสิฉันสวยนี้ของหอยตัง
ขึ้นรถไปโรงแรมกันค่ะ อย่าเพิ่งรีบกดปิดนะ มีแถมไฟล์บินกลับด้วยค่ะ นิดนึง
เทสลา
ขากลับพวกเราเลือกนั่งแท็กซี่สีแดงเข้าสนามบินกันค่ะ
กลับบ้านยังครับเนี่ย
เย้
เย้ได้ไปโรงเรียน
ได้ไปโรงเรียนเหรออยากไปโรงเรียนใช่ไหม
อืม วันนี้จะไปเตะบอลหรือเปล่า
เออพรุ่งนี้ไปเตะบอลนะโอเคเปล่า อะ
แม่ แกทำให้เราจะได้ไปใช้สายจะได้ตื่นตอนไหนก็ได้
ตื่นตอนไหนก็ได้ด้วยเหรอ
เอายกมือเลย
ในส่วนของอาหารเด็กก็จะเป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศเนื้อสับนะ อร่อยมากๆ ส่วนเมนูของผู้ใหญ่ก็จะประมาณนี้เลย
เป๊ปซี่แม็ก Zero Sugar
สปาเกตตี้เส้นแบนของผู้ใหญ่ก็อร่อยมากเช่นกัน
ถึงกรุงเทพแล้วนะครับ ลำใหญ่มากเลยเครื่องบินของเรา แล้วเขาจะไปดูไบต่อ
คนเยอะมากเลยนี่แบบเที่ยงคืนแล้วนะ เที่ยงคืนแล้วนะ คนเยอะมาก คนเยอะทุกแบล
ไปแล้วบ๊ายบาย
ชอบกดไลค์ใช่กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ